ขอไข่ เครื่องมืออื่นๆ การเป็นพยานเป็นงานที่สำคัญมากๆ เราต้องใช้วิธีที่ใช้ได้เพื่อจะนำข่าวประเสริฐเผยแพร่ออกไป มีเครื่องมืออื่นใดบ้างที่เราจะใช้ได้ บางทีธุรกิจต่างๆทำให้ท่านต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่อาจจะออกไปเป็นพยานตามถนนหนทาง ท่านเคยคิดใช้วิธีเขียนจดหมายบอกข่าวประเสริฐให้คนอื่นทราบหรือเปล่า คริสเตียนบางคนคัดลอกชื่อจากสมุดหมายเลขโทรศัพท์ แล้วส่ง ใบปลิวไปให้คนเหล่านั้น ทางไปรษณีย์ บางคนเขียนจดหมายบอกข่าวประเสริฐแก่ผู้ที่เขาพบในหน้าหนังสือพิมพ์ หรือจากหนังสือสารคดีต่างๆ ไม่ว่าท่านจะใช้วิธีใดก็ตาม ท่านต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง พยายามให้การติดต่อนี้เป็นสิ่งชักจูงใจเขา อย่าให้เขาขุ่นข้องหมองใจเกิดขึ้น และการเขียนจดหมายนั้นอย่ากระทำประดุจเป็นเกมกีฬาที่สนุก พยายามเขียนเสียมากมาย แต่ถ้าปราศจากจุดมุ่งหมายที่แท้จริง งานนั้นก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ คริสเตียนบางคนมีพรสวรรค์ในการจัดตั้ง อาจจัดตั้งคณะเป็นพยานของเด็กๆ หรือคณะเป็นพยานของอนุชน และของคริสตจักรเป็นต้น เพื่อจะประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า พระเจ้าทรงประทานพระพรพิเศษแก่คริสเตียนบางคนในการจัดตั้งกองประกาศบางทีท่านอาจจะมีพระพรในการจัดตั้งคณะหรือทีมประกาศ ซึ่งไม่ใช่งานง่ายๆ และอาจต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก ก่อนจะจัดตั้งกองประกาศจงปรึกษาหารือกัน และวางโครงการไว้ให้แข็งแรงมั่นคง เพื่อความผิดพลาดต่างๆจะไม่เกิดขึ้น ให้ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปเป็นระเบียบเรียบร้อย และเพื่อจุดประสงค์ในการเป็นพยานทั้งสิ้น การเป็นพยานต่อเพื่อนบ้านใกล้เคียง ท่านอาจจะกระทำได้โดยเชิญเขามาร่วมรับประทานอาหารกับท่านบางครั้งบางคราว และสนทนากับเขาเรื่องของพระเยซู การกระทำเช่นนี้มิใช่เป็นสิ่งที่ยาก และเป็นสิ่งซึ่งนำความพึงพอใจมาสู่คนอื่นด้วย ขณะเดียวกันท่านก็ได้เป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์บอกให้เขาทราบถึงความรักของพระองค์ และแสดงให้เขาทราบว่าพระเยซูคริสต์ทรงสามารถนำความสุขความยินดีมาสู่เขาและครอบครัวของเขาในสภาวะทุกอย่าง นอกจากนี้ท่านอาจใช้รูปภาพในการเป็นพยาน เป็นต้นว่ารูปภาพของเรื่องราวต่างๆในพระธรรมคัมภีร์ ซึ่งสำแดงถึงความรักของพระเจ้า การปกปักรักษาของพระองค์ การที่พระองค์ทรงสนพระทัยกับเหล่า ความจริงมีเครื่องมือมากมายหลายอย่างที่สามารถช่วยในการเป็นพยาน แต่จะเป็นเครื่องมือชนิดใดก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผู้ใช้ต้องประกอบด้วยใจรักพระคริสต์ และมีใจปรารถนาจะเป็นพยานเพื่อพระองค์อย่างแท้จริง พระเจ้าทรงสำแดงให้ผู้สนใจนำวิญญาณด้วยใจจริง ทราบว่าควรจะแนะนำให้คนอื่นรู้จักพระผู้ช่วยให้รอดโดยวิธีใด วิธีที่คนหนึ่งใช้ได้ผล อาจใช้ไม่ได้ผลสำหรับอีกคน ซึ่งมีความนึกคิดแตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม ท่านอาจจะเป็นพยานได้ดีที่สุด โดยใช้วิธีที่ท่านชอบและสนใจ หรือวิธีที่ท่านถนัดที่สุด เราอาศัยอยู่ในโลกที่น่าทึ่ง แต่ละปีมนุษย์ได้ลงทุนเป็นจำนวนเงินล้านล้านสำหรับการค้น การ สำหรับการ ค้าบุหรี่ รถยนต์ เครื่องดื่ม สบู่ และเครื่องใช้ต่างๆ รัฐบาลก็มีการจัดงบประมาณการใช้จ่ายประจำปี ท่านได้รับบทเรียนอะไรจากสิ่งเหล่านี้บ้าง หากท่านมีทุนก้อนหนึ่ง ท่านก็อาจจะลงทุนในกิจการอันใหญ่ยิ่งของพระเจ้าเช่นกัน เพื่อนำคนเป็นจำนวนมากมารู้จักพระเจ้า โดยทางวิทยุโทรทัศน์การจัดประชุมสำหรับประกาศพระกิตติคุณ และกิจการเดียวกัน ท่านก็อย่าลืมเป็นพยานต่อคนอื่น ด้วยตัวของท่านเอง เช่นเดียว กับคริสเตียนทั่วๆไปปฏิบัติกัน สำหรับการเป็นพยานเป็นรายบุคคลนี้การเตรียมตัวที่ดีที่สุดคือการท่องข้อพระคัมภีร์ เมื่อมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ท่านต้องทราบว่าจะหาข้อพระธรรมตอนใด ข้อใดมาแก้ไขหรือสนับสนุนความคิดของท่าน ท่านอาจจะทราบวิธีท่องจำหลายวิธี แต่ควรเลือกสักวิธีหนึ่ง ซึ่งเหมาะสมกับท่านมากที่สุด ตัวอย่างข้อพระธรรมที่เหมาะสมกับความต้องการของคนทั่วไป สมมุติว่ามีคนหนึ่งกล่าวว่าเขาได้ทำบาปมากเกินไป กลัวว่าพระคริสต์จะไม่ทรงรับเขา จงเปิดพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อสามสิบเจ็ดและอ่านให้เขาฟัง ผู้ที่มาหาเรา เราจะไม่ละทิ้งเลย หนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สิบห้า คำนี้เป็นคำสัตย์จริง และสมควรที่คนทั้งปวงจะรับเอาไว้ คือว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้ามาในโลก เพื่อจะได้ทรงช่วยคนบาปให้รอด และในพวกคนบาปนั้น ข้าพเจ้าเป็นตัวเอก โรมบทที่ห้าข้อที่แปด แต่ฝ่ายพระเจ้าได้ทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะเมื่อเราทั้งหลายยังเป็นคนบาปพระคริสต์ได้ทรงยอมตายแทนเรา หากคนที่ยังไม่เชื่อคิดว่าสายเกินไปสำหรับเขาแล้วที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์ จงอ้างสองโครินธ์บทที่หกข้อที่สอง นี่แน่บัดนี้เป็นเวลาอันชอบ นี่แน่บัดนี้เป็นเวลาแห่งความรอดหรือฮีบรูบทที่สี่ข้อที่เจ็ด วันนี้ถ้าท่านทั้งหลายจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์อย่าทำให้ใจของท่านแข็งกระด้างไป ถ้ามีคนหนึ่งคนใดลังเลในการต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถดำเนินชีวิตคริสเตียนได้ จงอ่านยูดาห์ ข้อที่ยี่สิบสี่ให้เขาฟัง แต่พระองค์ผู้ทรงสามารถที่จะป้องกัน รักษาไม่ให้ท่านสะดุดล้มลง หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสามแต่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์จะไม่ทรงยอมให้ท่านถูกทดลองเกินที่จะทนได้และเมื่อทรงยอมให้ท่านถูกทดลองนั้นจะทรงโปรดให้มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วยเพื่อท่านทั้งหลายจะมีกำลังทนได้ ถ้าเขายืนการว่า เราต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นก่อน ก่อนที่เขาจะต้อนรับพระเยซู ให้เป็นผู้ช่วยให้รอดจงบอกเขาว่าพระเยซูคริสต์ตรัสว่าเราไม่ได้มาเพื่อจะเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาป มัทธิวบทที่เก้าข้อที่สิบสาม บางทีเยาวชนคนหนึ่งอาจบอกท่านว่าฉันจะเป็นคริสเตียนเมื่อฉันอายุมากแล้ว เพราะศาสนามีไว้สำหรับคนอายุมาก ท่านก็อ้างพระธรรม ท่านผู้ประกาศ ให้ฟัง ในปฐมวัยของเจ้า จงระลึกถึงพระองค์ผู้ได้ทรงสร้างตัวเจ้านั้นก่อนที่ยามทุกข์อุร้อนจะมาถึง บางคนคิดว่าเขาสามารถรับความรอดได้โดยอาศัยการเป็นสมาชิกของคริสตจักรการรับศีลบัพติศมาและพิธีต่างๆในคริสตจักรท่านก็ต้องอ้างพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สามต่อเขา เราบอกท่านตามความจริงถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่แล้วจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้และข้อพระธรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับการบังเกิดใหม่ ผู้เป็นพยานควรจะสืบเสาะค้นหาว่าสิ่งใดบ้างที่เป็นความต้องการของคนทั่วไป แล้วหาข้อพระธรรมสำหรับขจัดความต้องการหรือสิ่งขาดแคลนเหล่านั้น ท่านควรจะมีข้อพระธรรมเหล่านั้นไว้พร้อมที่จะนำออกใช้ได้ทุกโอกาสที่ตนต้องการ ท่านอาจบันทึกไว้ในสมุดพกหรือสมุดช่วยความจำ ซึ่งสามารถนำติดตัวไปได้พร้อมกับพระคัมภีร์ของท่าน ข้อพระคัมภีร์ที่ใช้บ่อยที่สุด ควรจะเขียนที่หน้าแรกหรือหน้าสุดท้ายของพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นหน้าที่ว่าง